สวัสดี ที่นี่ Banna Garage นะครับ วันนี้เราจะมา คุยให้ฟังนะครับ สำหรับ โช้ค Öhlins นะครับ หรือว่าโช้คมือสองทั้งหลายนะครับ ว่า เราจะเลือกซื้อยังไงนะครับ เพื่อไม่ให้เราโดนหลอก <laughs> อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องดูให้รู้ก่อนว่าโช้คแท้มันเป็นยังไง นะครับ ผมขออนุญาต นำโช้คของลูกค้านะครับ ที่ทำในคลิปที่แล้วนะฮะในการ service โช้คของ KSR นะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระปุก sub tank นะครับ เป็นกระปุกแก๊สนะครับ สีจะต้องมีความ ทองอร่ามแบบสวยนะครับ ไม่ใช่ทองแบบแดงแจ๋ หรือว่าสีซีดๆนะครับ แล้วก็ความเรียวความปราณีตของเนื้อ วัสดุเขาเนี่ย จะเนียนเงานะครับ อันนี้ก็อาจจะ ต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงว่าคุณเคยใช้ของแท้มานะคุณก็จะรู้ว่าของแท้มันเป็นยังไง นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราตัดสินใจว่าโช้คตัวนี้มันแท้แน่นอนแล้ว ลำดับต่อไปที่เราจะพิจารณากันนะครับ ก็คือ ดูสภาพลักษณะทางกายภาพภายนอกนะครับว่า มีคราบน้ำมันรั่วซึมไหมนะครับ ข้อต่อสาย หัว กระบอกนะครับ เกลียวล้มไหม แล้วก็วงแหวนในการปรับ rebound ปรับไม่ใช่พูดผิดนะครับ วงแหวนในการปรับ preload ยับไหมโดนตอกมาไหมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการพิจารณาลักษณะทางกายภาพนะครับ รูนะครับ ความกระชับแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับ ถ้าโช้คตัวนั้นสามารถปรับได้ rebound ได้ compression ได้แล้วก็หมุนดูฟังเสียงนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าโช้คตัวนี้โช้คตัวไหนที่เราดูเนี่ยเราลองปรับเล่นดูมัน มีเสียงอยู่ แสดงว่าโอเค มันก็ยังพอใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะครับ คือมันห้องแก๊สไม่รั่วมีแรงดันนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วหมุนได้ค่อนข้างเยอะนะครับโช้ค Öhlins ไม่เคยทำแบบหมุนแบบ5 5 7 คลิกหรือเหลือ10 คลิกไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่จะ20-30 คลิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็หัวนะครับหัวโช้คจะต้องมีตีโค้ดไว้นะครับว่ามันเป็นโค้ดของอะไรนะครับอย่างตัวนี้ ขึ้นต้นด้วย KA นะครับ KA นี่คือ Kawasaki นะครับถ้า Honda ก็จะเป็น HO Yamaha ก็เป็น YA นะครับ เมื่อพิจารณาดูแล้วว่ามันไม่รั่ว นะครับ อันต่อไปที่จะมาดูกันก็คือแกนโช้คนะครับ แกนของโช้คตัวที่เราจะซื้อนะจะต้องใส หมุนดูให้รอบเลยนะครับจะต้องไม่มีรอย บุบรอยตามดขนแมวนะครับ ถ้ามีให้ข้ามไปเลยครับตัวนั้นอย่าไปเสียดายครับถูกแค่ไหนก็อย่าไปซื้อนะครับ ถูกแค่ไหนก็อย่าไปซื้อ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Honda นะครับ ตัวนี้นะครับ พิจารณาดูนะครับ รอยขนแมวรอย บุบไม่มีนะครับ อย่างเงี้ยซื้อได้นะครับถึงลักษณะทางกายภาพเขา จะเก่าแล้วนะครับเพราะว่าถูกใช้งานมาเห็นไหมฮะสี จะไม่เงานะครับจะไม่เงาแต่ว่า มันก็เป็นโช้คแท้นะครับที่มีความปราณีตเกรดวัสดุนี่จะเป็นอลูมิเนียมแบบดีๆเลยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะเก่ามันจะดำมันจะอะไรเงี้ยต่อให้รั่วนะ ก็ซื้อได้เพราะว่าเราซ่อมได้นะครับ อันนี้มันไม่รั่วนะฮะฟังดูเสียงนะ เห็นไหมฮะหนักแน่น หนักแน่น ปรับ rebound หนักแน่นมากนะครับ แกนดีนะครับ rebound ดังนะครับไม่รั่วนะครับ ตัวกระบอกนะครับไม่มีรอยรั่วซึมเกลียวไม่ล้มนะครับ เกลียวไม่ล้ม แหวนปรับ preload ไม่มีรอยตอกนะครับ ไม่มีรอยตอก รูน็อตต่างๆพวกนี้ไม่มีรอยน้ำมันซึมนะครับพวกนี้ห้ามเปิดนะครับเด็ดขาดนะครับเปิดมาก็คือพังนะครับเปิดมาก็คือพังเปิดมาคุณก็ต้อง เปลี่ยนน้ำมันใหม่เปลี่ยนน้ำมันใหม่เปลี่ยนแก๊สใหม่นะครับเพราะในนี้มันเป็นแก๊ส high pressure นะครับ สปริงนะครับถ้าให้ดีก็ดูนะครับสปริงแท้ของเขาก็จะตีโค้ดตีอะไรมาแต่ใช้ไปนานๆมันก็จะลบเลือนนะลบเลือน แต่สีสปริงเนี่ย มัน จะบอกว่าไงดีเหลืองอ่ะเหลืองในโทนของ Öhlins เขานะครับ เนี่ยถ้าเป็นโช้คใหม่ๆเขาก็จะตีโค้ดเอาไว้เห็นไหมพิมพ์โลโก้ไว้บนสปริงเลย นะครับตัวหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับ Öhlins ไม่เคยเปลี่ยนฟอนต์นะเท่าที่ผมจำได้ไม่เคยเปลี่ยนฟอนต์ ก็จะใช้ฟอนต์นี้แหละถ้าผิดเพี้ยนจากนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับสปริงเนี่ยหลายคนไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับ ผมเคยดูคลิปในการรีวิว สปริงของค่ายเตอินนะครับ เขาใช้ robot ในการกดนะครับกดสปริงให้มันยุบตัวเนี่ย พอถึงจุดจุดหนึ่งสปริงเทียมสปริงของปลอมเนี่ยที่เขาทำทุกอย่างเหมือนของเตอินสีเขียวเนี่ยมันหักในขณะที่เตอินไม่หักนะครับ เกรดวัสดุนะครับมีความสำคัญมากนะครับมันจะเป็นตัวกำหนดค่า K แล้วก็ความแข็งแรงของสปริงนะครับ อย่าเห็นแก่ราคาถูกนะครับเห็นแก่ราคาถูกบางทีก็ หักนะครับพอโช้คหักเนี่ยรถมันก็จะเสียศูนย์ไปเลยนะอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับในการเลือกซื้อโช้ค Öhlins มือ2นะครับก็ขอให้มีความสุขในการ ใช้ โช้คอัพดีๆนะครับแบรนด์ Öhlins นะครับ แบรนด์อื่นก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็เลือกซื้อโช้คที่ สามารถที่จะ service ได้นะครับต่อให้มันเก่านะครับคุณก็ไม่ต้องไปซื้อโช้คใหม่ นะครับบางคนมี แนวคิดแปลกๆสมมติว่าซื้อ Öhlins มามือสองคุณซื้อได้ในราคาถูกเวอร์เลยคนขายแบบว่าอยากขายจัดๆเลย นะอยากขายจัดๆเลยโช้คใหม่มูลค่าหมื่น หมื่น หมื่น หมื่นแปด 20,000เงี้ยเขาอยากขายจัดๆเลยราคา 6,000 บาท ใช่ไหมคุณซื้อมา 6,000 บาท แล้วคุณมาเจอค่าซ่อมประมาณ 3,000 เงี้ยคุณโอ้โหแทบจะซื้อต้นใหม่ได้แล้วไอ้ความคิดของคุณต้นใหม่มันคือมือสองนะครับต้นใหม่จริงโช้ค Öhlins เนี่ยมูลค่า 20,000 นะครับตีไปเลยกลมๆ 20,000 นะครับ ก็ 20,000 ซ่อมนะถ้ารั่วซึมนะซ่อมนะ 3,000 3,500 นะครับก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 10% 10% 30% ไม่ถึง 30% นะ 20,000 ซ่อม 3,500 ผมว่าก็ไม่แพงเพราะว่าซ่อมปุ๊บคุณจะได้โช้คที่มีคุณภาพเหมือนของใหม่แกะกล่องเพียงแต่ว่ามันเก่าใน ทางกายภาพเท่านั้นเองเพราะว่ามันเป็นโช้คที่ถูกใช้งานมาสีเสริมมันก็จะไม่เงา เนี่ยมันจะไม่เงาไม่เงาแวบนะ ทองไม่อลามแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีตัวอย่างอีกนี่หว่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดูแป๊บนึง อันนี้เป็นโช้คของ Ducati นะครับ Ducati เป็นรถ เป็นโช้คที่ใส่ใน รถ Hyper นะครับคันเก่าของผมเองนะครับ ตัวนี้ service มาแล้วนะครับลักษณะทางกายภาพก็ผ่านการใช้งานนะครับสติกเกอร์ลอกนะครับแต่สีนะครับก็ยังทองอลามนะครับในสไตล์ของ Öhlins นะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับสายไม่แตกร้าวนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่แตกร้าวไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ วงแหวนในการปรับนะครับไม่มีรอยตอกไม่มีรอย ถูกตีด้วยค้อนด้วยสกัดด้วยไขควงนะครับก็ยังสวยงามอยู่นะฮะ แกนนะครับก็ยังใสนะฮะยังใสไม่มีขนแมว ไม่มีตามดนะครับ สปริงก็เลอะๆบ้างนะครับตามการใช้งาน นะครับอันนี้ก็ถอดขายนะครับ มอนสเตอร์ใส่ได้นะครับ Hyper นะครับ821 939ใส่ได้นะครับใส่ไปปุ๊บ กลายเป็นรถสูงเลยนะครับ แอบขายของ <laughs> ก็อันนี้เราก็ยังมีกล่องมีอะไรเก็บไว้นะฮะซื้อ พร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องเอาไปเลยนะครับ โช้ค Öhlins ก็พยายามซื้อแล้วก็เก็บกล่องเขาไว้นะครับ เก็บกล่องเขาไว้ถ้า คุณคิดว่าวันหนึ่งคุณจะขายนะครับมีกล่องมันก็ดูดีกว่านะ ก็ดูดีกว่าโช้คที่ไม่มีกล่องโล้นๆนะครับ หรือว่า มั่นใจว่าเราจะขาย ก็ขายทั้งรถไปเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะการเก็บกล่องก็จะค่อนข้างจะรกเหมือนกันผมก็โดนว่าอยู่เรื่อย นะครับ บ้าเก็บกล่องนะครับ เครื่องเสียงอะไรพวกเนี้ยเก็บกล่องเฉยเลย <laughs> ทุกบ้านก็เต็มไปด้วยกล่องนะครับ คอมพิวเตอร์กล้อง GoPro อะไรเงี้ยบางทีผมก็เก็บกล่องไว้นะก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมเหมือนกันเพราะพวกนี้เราก็ ไม่น่าจะขายอ่ะคือใช้มันจนมันพังอ่ะนะ แล้วแนวคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะอย่างโทรศัพท์เนี่ย Apple บางคนก็เก็บกล่องไว้ก็ผมก็เก็บนะก็ขาย แต่พอหลังๆมาใช้พวกระบบ Android ผมก็ใช้จนมันพังไปเลยอ่ะเพราะว่ามูลค่ามันก็ไม่เยอะใช่ไหมสตาร์ทก็หมื่นปลายๆใช่ไหมมันก็ไม่เหมือน Apple นะ Apple ขายทิ้งก็ยังได้ 5,000 7,000 8,000 อะไรก็ว่าไป Android คิดว่ามันไม่น่ามีราคามูลค่าอะไร ผมก็จะใช้มันจนเต็มประสิทธิภาพนะแล้วก็ จนวาระสุดท้ายมันแล้วก็ ไม่ต้องขายใช้จนมันพังไปเลย นะครับโอเคนอกเรื่องไปถึงโทรศัพท์เฉยเลย ก็ฝากไว้นะครับสำหรับการเลือกซื้อโช้ค Öhlins มือสองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ